นนท์เป็นคนที่ส่งอาหารตามหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารแถวร้านค้า อาหารตามร้านสะดวกซื้อ นนท์ก็รับทำทั้งหมด ได้ครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ นนท์รับรายการสั่งซื้อจากลูกค้า และรีบไปส่งที่หน้าบ้านให้ทันเวลา ทั้งหมด 280 บาทครับ ขอบคุณนะคะ ถ้านนท์บริการดี ลูกค้าก็จะให้ดาวในแอป ตามระดับความพึงพอใจของลูกค้า เย็นวันนี้นนท์ทำงานเสร็จแล้วว่าจะกลับบ้านไปนอน แต่เห็นคุณยายกำลังจะเดินข้ามถนน นนท์ก็เลยเข้าไปช่วย มาครับผมช่วย แถวนี้รถเยอะ ขอบใจนะพ่อหนุ่ม คุณยายจะไปไหนครับ ยายจะมาซื้อของกินนะ มาคนเดียวอันตรายนะครับ นนท์เลยแนะนำให้คุณยายใช้บริการแอปเพื่อที่สะดวกมากขึ้น มีอะไรก็ใช้บริการผมได้ตลอดเลยนะครับ ขอตัวก่อนนะครับคุณยาย พอพูดจบ นนท์ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปบ้าน กลับมาทำกับข้าวกิน นนท์อยู่ตัวคนเดียวแต่ก็ต้องหาเงินส่งให้ครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัด คิดถึงนะครับ จ้าลูกนอนเถอะ นี่มันตี 3มีออเดอร์จากคุณยายคนนั้นหรอ นนท์คิดว่าคุณยายคงจำเป็นที่ต้องสั่ง นนท์เลยแต่งตัวขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งของให้คุณยาย แต่นนท์ไม่เคยมาส่งของตอนตี 3บรรยากาศก็ดูน่าชวนขนลุกอยู่เหมือนกัน บ้านคุณยายก็อยู่ไกลด้วยสิ ระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น นนท์ก็นึกถึงคำพูดของพี่ใหญ่ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
เฮ้ยไอ้นนท์แกเชื่อเรื่องกฎหลอนไหมวะ
ก็เชื่อบ้างนะพี่ ทำไมหรอ
ฉันอยากจะบอกกฎ5ข้อให้แกเวลาส่งอาหารตอนกลางดึก
มีกฎแบบนี้ด้วยหรอ
มีสิวะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พี่ใหญ่เล่าให้นนท์ฟังกฎของการส่งอาหารตอนตี 3กฎข้อที่ 1 ต้าต้องขับรถส่งอาหารตอนตี 3อย่าพูดทักเมื่อได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเจอสิ่งที่มองไม่เห็น กฎข้อที่ 2 ห้ามจอดรถข้างทาง แม้ว่าจะเจอใครที่ดูเหมือนจะขอความช่วยเหลือ เพราะอาจจะเป็นผีแถวนั้นก็เป็นไปได้ กฎข้อที่3ให้พูดออกไปว่าบนรถคันนี้มีคนนั่งแล้วไม่อย่างนั้นอาจจะมีบางสิ่งมานั่งข้างหลังก็ได้ กฎข้อที่4ถ้าได้กลิ่นอะไรที่แปลกๆอย่าไปทักเพราะนั่นคือกลิ่นของพวกวิญญาณ และกฎข้อสุดท้ายห้ามตะโกนเรียกลูกค้าเมื่อมาถึงหน้าบ้านให้ไปกดกริ่งหรืออะไรก็ได้เพราะอาจจะมีบางอย่างมาตอบรับขานแทน นึกแล้วก็ขนลุกอ่ะ ระหว่างนั้นนนท์ก็ขับรถไปถึงหน้าบ้านคุณยายและกดเสียงกริ่งแต่ไม่มีใครออกมารับ ตะโกนออกไปก็ไม่ได้นี่ นี่มันก็ตี 5แล้วหรอเร็วจังนนท์พยายามโทรไปหาคุณยายแต่คุณยายก็ไม่รับสาย คุณยายก็เป็นอะไรหรือเปล่า อ้าวพ่อหนุ่มมาส่งอาหารหรอใช่ครับบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่หรอก ยายนวลแกตายตั้งนานแล้วเพราะถูกรถชนตอนที่นนท์ได้ยินดังนั้นถึงกับตกใจว่าคุณยายที่เขาคุยด้วยและมาส่งอาหารให้ที่หน้าบ้านจะเสียชีวิตไปแล้ว อย่าบอกนะว่าถูกผีหลอกอ่ะผีหลอกของจริงเลยล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> นนท์รีบขับรถกลับไปบ้านและไม่กล้าที่จะมาส่งอาหารตอนตี 3อีก
ถ้าเรื่องนี้โดนใจจนไม่อยากดูคนเดียว กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ ส่วน FC ใหม่ถ้าพอมีเวลาเมือง Lovely Sakura มีคลิปอีกมากมายเลย ดูแล้วชอบ ต้องไม่พลาดการ Subscribe และกระดิ่งช่อง เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย